เดี๋ยวเรามาชมกันพี่น้องชาวว่าวนะครับนี่เป็น ว่าวยักษ์นะครับว่าวยักษ์ขึ้นแบบไม่ใส่หางนะครับ นี่ครับ ว่าวยักษ์นะครับ จะวิ่งแบบไม่ใส่หางนะครับผม ครับว่าวยักษ์จะบินแล้วนะครับ นี่ครับทีมงานช่วยกันวิ่งนะครับนี่ ครับ นี่ครับ เตรียมจะขึ้นนะครับว่าวยักษ์นะครับ พร้อมยังพร้อมยัง อ้าวพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ปล่อยเชือกมานิดนึงปล่อยเชือกมาปล่อยเชือกหน่อย อัดอยู่อัดอยู่ ครับ มาชมว่าวยักษ์นะครับ จะวิ่งว่าวยักษ์กันนะครับ พร้อมก็วิ่งเลยนะครับ เอา ไปแล้วครับว่าวยักษ์ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับผมขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับ ว่าวยักษ์นะครับว่าวยักษ์ขึ้นไปใส่หางครับ นี่ครับ ติดลมนะครับว่าวยักษ์ครับ ติดลมเลยนะครับผมนี่ว่าวยักษ์นะครับ ขนาด6 เมตรนะครับ6 เมตรเท่าไหร่นะพี่มณิษฐ์6 เมตรเท่าไหร่นะตัวนี้ ฮะพี่มณิษฐ์6 เมตรเท่าไหร่6 เมตร 50นะครับตัวนี้6 เมตร 50นะครับน้องๆของผมนิดหนึ่งนะครับ ครับถอยมาเลยครับถอยมาเลยถอยมาอยู่ตรงนี้เลย โอเคนะครับผม <laughs> จัดไป ครับติดแล้วว่าวยักษ์2ตัวนะครับพี่น้องชาวว่าวนี่ครับขึ้นไปประชันกันแล้วไม่มีหางด้วยนะครับ6 เมตร 50นะครับขึ้นแบบไม่มีหางนะครับ
ปล่อยหมดเลยปล่อยหมดเลย
นี่มามัดไว้ตรงนี้ก็ได้นี่ ถอยมาถอยมาเนี่ยมัดไว้นี่
นี่ถอยมาล่องนี่เลยนี่
นี่มัดตรงนี้ก็ได้ต้นนี้ครับต้นใหญ่นี่เลย
ปล่อยเชือกหมดเลย
ตรงนี้รอดแล้วตรงนี้แหละต้นนี้แหละ สายโหดนะครับ สายโหดครับพี่เบิ้มครับ พี่เบิ้มครับ ช่วยกันครับพี่ครับช่วยกันช่วยกันครับ
จับแต่เชื่อ
ช่วยกันครับ ดูครับทีมงานครับพี่มายัก
ช่วยเชื่อดู
ครับดูชมกันยาวๆนะครับพี่น้องชาวว่าวนะครับ
สองตัวนะครับวันนี้ยักษ์บ้านเรา
นาย
เฮ้ย เดี๋ยวเราปล่อยยาวเราเลื่อนไปให้มันอยู่ใกล้กัน
ไม่ได้มันมีหาง
มันก็เออเต๋เดี๋ยวตูเมาเบาเต๋
เรารักกันเปิด กันยังไม่อยู่ เอานะ เพราะมันอยู่แล้วมันพุ่งขึ้นแล้วใช่ไหม
อยู่เร็วอยู่เร็ว ครับติดลมแล้วนะครับ
นี่เดิมนี่พอเจียจำไว้ดิ จำไว้ดิ
ลมดีครับวันนี้
นี่จะปลูกตรงนี้แหละ
ยินนี้ใครจะ meeting ต่อก็ได้เลยนะครับลมดีมากครับ เขาดาวไปเลยนะครับวิ่งว่าวเขาดาวนะ
วิ่งว่าวครับพี่
ไอ้เจ้าข้าวดาวเหรอชาติน้องพี่ ตุ้ยเนาะ
ไม่ค่อยไปวัน นี่ก็ได้แล้วแต่เพราะพี่รอยเขาไม่นี่เท่าไหร่แล้วดูแล้ว
เอ๊ะดูให้แกจบได้พักผ่อนไป
ลืมเตือนเรียกว่าไอ้
ต้นไม้นี่หักเนาะสุดยอดเลย เจ้าโลกแม่งดีขึ้นเลย มันขาดหางเนาะ
โอเคครับผม
สาวใส่หางผี
ติดลมแล้วครับ
เว็บไปอิงโมข้างขวาแต่เนาะ
เชื่อวิ่งงอวิ่งงอเดินเรียน
เจ็บมีตา
นี่มันปล่อยกันตากันสองคนเนี่ยตามมานี่สองคน วันนี้นิ่งกิ๊กเลย
โอ้
นี่งานแรกครับที่ติดลมดี
โน่
ยังนิ่งเลยนี่นะเนาะ
เรายักษ์
ติดลมดีเลยเสมอลืมเลย
แถวนี้เขาไม่จะนั่งเพี้ยนเหรอ
โอเคนะครับผม
ก็เบ่งมาตอนเที่ยงคืนตลอดเนาะ
สวัสดีครับ
เวนเรายักษ์อีกลี
ไงเนาะ